เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ผม Router และตอนนี้กันนาย Terraria Master Mode กันนะครับผมนะ วันนี้เราจะมาทำอะไร กำจัดบอสเชี่ยนั่นไง เออ ครั้งนี้การที่เราจะกำจัดได้ กูไปดู YouTube มาครับ ลืมคิดถึงอาวุธเชี่ยนี่เลย มันมีของสายเวทช่วงต้นเกมอยู่ เออ ช่วง pre hard mode นะ คือด้านซ้ายน่าจะไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นต้องไปดูด้านขวาเอากูพูดอยู่ทาง ด้านขวามันน่าจะไม่มี เออ ต้องไปดูด้านซ้าย เพราะกูยังไม่ได้ไปดูด้านซ้ายเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะไปดูในคลิปนี้นะครับ เราจะไปขุดแร่ที่มีชื่อว่าอุกกาบาตอะไรสักอย่างนั่นแหละ ทางนี้เป็นทางของ jungle นะ จะเห็นไหมนะ ไหนๆเราก็ผ่าน biome jungle แล้วกูขอสร้างบ้านที่ jungle หน่อยก็แล้วกัน รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย เสียงกูเริ่มแหบลงนะ มันปัญหาอะไรไหมเนี่ย หรือว่ามันไม่แหบวะ ไม่เข้าใจอะส่วนนี้ เจ็ดแปดเก้า สัตว์เอ้ยกูรำคาญพวกเหี้ยนี่จังเลยเนี่ยใส่ประตูเข้าไป โอเค ปลอดภัยแล้ว ไม่ใช่อะไรนะกูหัวร้อนไอ้เหี้ยใส่โต๊ะเข้าไป แล้วก็เก้าอี้ ใส่ท็อตทีนี้ บ้านก็เสร็จแล้ว ตัวนี้จะมีความสุขตอนอยู่ที่นี่ และตัวนี้เออก็จะมีความสุขตอนอยู่ที่นี่ นี่โอเค กูไปแล้วครับ กูจะไปหาอุกกาบาตกู เหมือนจะเจอหินอุกกาบาตไอ้เหี้ยนี่ลอยมาแปลว่ามีแน่ๆบนต้นไม้จริงๆอะลูกน้องมึงช่วยเหี้ยอะไรกูได้ไหมเนี่ยมึงไม่ยิงเหี้ยอะไรเลย กูไม่ได้ขุดจากด้านบนไง กูขุดจากด้านล่างไอ้เหี้ย อัดคลิปมาสิบกว่านาทีแต่กูยังไม่ได้ขุดไอ้เหี้ยนั่นเลยนะ ก็กูขอขุดแป๊บก็แล้วกัน ขอขุดหินอุกกาบาตแป๊บนะครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ดีดนิ้ว โอเค เราขุด hellstone เรียบร้อยครับ กลับบ้านกันเลย ครับมาอยู่ดีเนี่ยครับ ชุดเกราะของมันมา ครับ อาวุธปืนนี้ คือถ้าเราใส่เซตนี้จะสามสิบแปด defense ถ้าเราใส่เซตนี้ defense จะอยู่ที่ยี่สิบเก้าเออ มันก็น้อยกว่า แต่ยังไงมันก็ดีกว่ากูไปใช้ เอ่อ อาวุธอันเดียวที่แบบ เออ ต้องเติม mana ทีละน้อยค่อยสู้แบบนั้นมันไม่ได้ เอาละครับผมขอปูทางพื้นที่ปลูกสมุนไพรก่อนนะครับ พอดีช่วงนี้บ้านเริ่มรำคาญขึ้นมาแล้ว กูขอปิดคลิปตอนนี้เลยแล้วกัน โอเค จบไปเลย กูไม่สู้แล้ววันนี้ จบไป